เดือดนะคะ หลังจากที่ BangkokFc เนี่ยเหมือนโมโห เข้าไปฟันศอกใส่เพื่อนร่วมอาชีพจนกระทั่งล้มตึงหงายลงไปคาสนามเลยค่ะ
เขามาตั้งใจเตะผมก่อนอันนี้ก็ด่าผม
มันมีคลิปเหรอมีคลิปออกมาหรือว่าเห็นเห็นเห็นน้องน้องเตะคุณอะ
มีมีมีครับ
ขอโทษขอโพยเขาไหมผันไปแบบวิ่งไปเฮ้ยตกใจสิ่งที่คุณกระทำนะวันนั้นเลือดอาบเลยหนักใจไหมพี่วันนั้นที่เราต้องโทรมาบอกน้องเขาว่ามีความจำเป็นต้องฉีกสัญญาคุณ
ใช่ครับเขาทำถูกเขาทำถูกต้องแล้ว
ที่เอ่อ นับถือไอเกิลคือ
นึกว่า โรงเรียนเรารุ่นพี่ที่ไหนได้ไม่ใช่
ผมไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่เรา
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการภัยข้างนอกครับภัยข้างนอกวันนี้นะฮะเป็นประเด็นร้อนแรงจากเรื่องนักบอลกลายเป็นนักมวยไปซะแล้วจากของทีม BangkokFc ตอนนี้ผมอยู่กับเจอิศเรศครับเจสวัสดีครับผมเจครับคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์ที่คุณโดนยำเละเลยเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ มันเป็น feel ในเกมฟุตบอล
มัน feel ไม่ใช่เป็นมัน feel เกมบอลหรือมันเป็น feel ในเกมในสนามมวย
คือมันเป็นฟุตบอลอะแต่ว่าผมอะฟิลขาดอารมณ์ร้อนคือด้วยแบบว่ากอที่โดนนำด้วยแล้วก็โดนเตะด้วยอะไรเงี้ยครับโดนแถมโดนอะไรเงี้ย
เรื่องราวเนี้ยมันเกิดมากี่วันแล้วนะตอนนี้
อ่าสองวันครับ
สองวันแล้วโอ้ผมนี่ก็คือน่าจะแบบเป็นรายการต้นๆมั้งก่อนอื่นต้องขอบคุณเจอิศเรศด้วยที่เปิดโอกาสให้รายการ KoBoyKrush ได้มาสัมภาษณ์คุณก็มีความรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับเจปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ยี่สิบแปดแล้วครับ
ยี่สิบแปดพื้นฐานครอบครัวที่บ้านเราเป็นคนลูกคนโตคนเล็กคนกลาง
ผมลูกคนโตครับ
คนโตพ่อแม่มีลูกกี่คน
สองคนครับ
สองคน
ครับ
ผู้ชายทั้งคู่
ผู้หญิงครับ
ชายคนหญิงคน
ครับ
แล้วคุณไปเข้าวงการฟุตบอลได้ไงวะ
อ่าคือตอนเด็กๆกับผมชอบเตะบอลอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ตามไปกับพ่อปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็พ่อไปเตะที่ไหนผมก็ไปกับเขาทุกที่อะไรเงี้ยครับจนเหมือนแบบว่ามีมีแมวมองมามองแล้วก็แบบว่าแนะนำให้ผมไปเรียนโรงเรียนหนึ่ง
เออ
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำที่แบบกินนอนอยู่นั่นเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ผมก็เลยจากพ่อกับแม่ไปเนี่ยตอนสิบเอ็ดปีย่างสิบสองปีเพื่อไปอยู่โรงเรียนประจำ
เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นแมวมองเขามาบอกไหมว่าการที่คุณถ้าไปอยู่ในโรงเรียนประจำแล้วมีโอกาสได้เป็นนักฟุตบอล
อ่า
ทีมชาติแล้วก็
ตอนนั้นคือคือยังไม่มีใครบอกเขาว่าจะจะแบบได้เล่นสโมสรหรือว่ามีเงินเดือนอะไรเงี้ยครับก็แค่แบบว่าอยากส่งเสริมให้ลูกไปอยู่โรงเรียนกีฬาที่มันดีๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพ่อแม่สนับสนุนเรื่องกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่าไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่าครับ
อ๋อเหรอ พ่อติดทีมอะไรยังไงไหม
ไม่ครับพ่อก็แบบว่าเตะแค่เป็นแบบตัวโรงเรียนอำเภอของจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
อะไรที่แมวมองเขาไปเห็นในมุมว่าเฮ้ยไอ้นี่หน่วยก้านดีว่ะแล้วก็เลยชักชวนให้คุณไปอยู่ในโรงเรียนกินนอน
ก็เหมือนแบบว่า เขาพูดปากต่อปากครับแบบว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันมันมันพอได้นะลองเอามันไปดูไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเราอยู่จังหวัดไหน
อยู่ที่ปทุมครับ
อยู่ปทุม
ครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราเข้าไปตบปากเลยรับคำโอเคเราย้ายไปอยู่ได้เงินเดือนอะไรเขามา
ตอนนั้นไม่มีเงินเดือนครับ
แล้วค่ายอะทีมที่เข้าไปอะ
ตอนนั้นผมจะจบม หก แล้วแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันจะมีทีมฟุตบอลไทยลีกทีมหนึ่ง ทีมอินซีเพื่อนตำรวจเขามาทำ academy ของโรงเรียนผมพอดี
อ่าฮะ
ถ้าใครเล่นดีทีเนี้ยก็จะเอาไปเซ็นกับเพื่อนตำรวจแล้วก็มีเงินเดือนให้แล้วทีเนี้ยครับ
แล้วแต่ว่าคุณไปอยู่โรงเรียนนู้นแล้วดิทางบางกอกเขาเป็นคนจัด support คุณหรือเปล่า
คือบางกอกเนี่ยคืออันนี้เพิ่งจะมาอยู่ปีนี้เลยครับ
ครับ
แต่อันนี้คือผมย้อนกลับไปตอนที่กำลังจบม หก พอดีโกบอยอันนั้นตอนนั้นอายุสิบเจ็ดเองแล้วพอจะจบม
เออเออ
หก เนี่ยก็ได้ไปอยู่กับทีมอินซีเพื่อนตำรวจเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาส่งให้ไปหาประสบการณ์ในทีมเล็กอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เตะบอลมาเรื่อยๆก็ย้ายทีมไปหลายทีมครับ
ตำแหน่งที่คุณถนัดเลยตำแหน่ง
แบ็กซ้ายครับ
แบ็กซ้ายแล้วตอนนั้นคือพอเข้าไปในเพื่อนตำรวจเราอยู่ในดิวิชั่นไหนหรือว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไรพวกเยาวชนไว้สำหรับคอยเก็บตัวอะไรอย่างนี้
อ่าครับก็คือคือตอนนั้นพอจบจากบอลนักเรียนใช่ไหมครับ
อืม
พอไปอยู่เพื่อนเพื่อนตำรวจเนี่ยก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าฟุตบอลอาชีพแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับทีนี้ทัศนคติก็ต้องเปลี่ยนแล้วคือมันคือมันไม่ใช่เป็นบอลนักเรียนแล้วอันนี้คือเป็นบอลอาชีพที่เขาแบบว่ามีเงินเดือนแล้วเราต้องมุ่งมั่นฝึกซ้อมห้ามเกเรแบบห้ามนอกลู่นอกทางอะไรครับ
พอมันเป็นมืออาชีพแล้วเราต้องต้องซ้อมอีกกี่ชั่วโมง
ก็ซ้อมไม่เกินสามชั่วโมงครับบอย
เมื่อไรวะมืออาชีพหาอะไรซ้อมมาสองสามชั่วโมง
จริงๆครับบอลอาชีพอ่ะคือทุกทีมครับซ้อมไม่เกินสามชั่วโมงครับ
บ้า
จริงๆครับ
กูเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยบุรีรัมย์เอยอะไรเอยเขาซ้อมกันเป็นวันๆเลยวันหนึ่งอะแปดชั่วโมง
เขาไม่ได้ซ้อมกันแบบแบบนั้นครับก็คือบุรีรัมย์อ่ะก็โกบอยลองโทรไปถามลุงเนวินดูก็ได้เช้าเนี่ยเต็มที่เลยชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
อ่า
เย็นก็สองชั่วโมงแค่นั้นแหละครับ
อ๋อหมายถึงว่าซ้อมสองจังสองสองช่วงเวลา
ครับแต่ว่าไม่ได้มีทุกวันนะ
ซ้อมเสร็จเน้นอะไร
เรื่องนอกสนามเขาจะไม่มายุ่งกับเราแล้วครับคือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยแต่ว่าถึงเวลาซ้อมอ่ะคุณมาซ้อมแล้วต้องมีสภาพ
อืม อืม
แค่นั้นเองครับ
แล้วคนที่ซ้อมคือจะต้องอยู่ในที่พักของค่ายไหมหรือว่าคุณอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วถึงเวลาเขามาซ้อม
อยู่ไหนก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็อยู่ที่เรา
ไอ้นี่ความหมายของดิวิชั่นสามแบบคุณนี่เหรอดิวิชั่น
ไม่ก็คือคือทุกทีมครับทั้งทีสามทีสองทีหนึ่งเหมือนกันหมดครับแต่แค่เม็ดเงินแล้วก็เงินเดือนของแต่ละทีมมันมันไม่เท่ากัน
นั่นสิอยากมารู้เลยสิว่าเงินเดือนของคุณตอนนี้คุณได้อยู่เป็นเพื่อนตำรวจ
ตอนอยู่เพื่อนตำรวจตอนนั้นผมปีแรกเลยผมได้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
หมื่นสองพันบาทวุฒิการศึกษาอะไรครับ
ม หก ครับจบม
มหกพอกินไหม
ตอนนั้นทีมเพื่อนตำรวจเนี่ยเขาจะซ้อมเสร็จเนี่ยเขาจะมีข้าวมีอะไรให้กินอยู่แล้วครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วทำไมเกิดต้องไปย้ายอยู่บางกอก
คือบางกอกอ่ะเขาเขาติดต่อผมมาเขาบอกว่า
ตอนนั้นคุณอยู่ที่เพื่อนตำรวจแล้วนะ
ไม่ไม่ครับอันนี้เพื่อนตำรวจเนี่ยคือตอนสิบเจ็ดปีครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยคือผมก่อนที่จะมาบางกอกเนี่ยผมอยู่บ้านค่ายที่ระยอง
เอ้า
ใช่ครับ
ทำไมอีกอ่ะ
ก็ คือผมแบบคือย้ายทีมบ่อยครับ
เราเป็นที่ละอาของหมู่คณะทีมเขาเหรอหรือว่าไง
ไม่ก็คือคือถ้าใครโทรหาผมแล้วแบบว่าให้เงินเดือนที่แบบผมรับได้อย่างเงี้ยผมก็ไปไปครับไป
โอ้ เขาไม่มีเซ็นสัญญาเลยเหรอ
มีมีครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเซ็นประมาณปีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพอครบปีแล้วก็ไป
พอครบปีหนึ่งใช่ไหมครับพอครบหนึ่งปีเนี้ยสัญญาเราหมดแล้ว
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากได้เราเขาจะต่อเราอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ต้องถามว่าสมมุติว่าเขาให้เงินเดือนผมหมื่นห้าแต่ถ้าเขาจะเอาผมอยู่ต่อเงี้ยผมขอเพิ่มอีกห้าพันได้ไหม
เป็นสองหมื่น
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาเอาโอเค
ถ้าโอเคก็
เราก็อยู่ที่เดิม
ใช่แต่แต่ถ้าเขาบอกว่าช่วงนี้แบบสปอนเซอร์ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีทีมแบบติดต่อผมมาแล้วเขาบอกว่ามาช่วยพี่หน่อยปีนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ถามว่าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเขาบอกว่า สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ผมก็อ่ะโอเคเยอะกว่าบางกอกผมก็ไป
ไอ้นี่ ไอ้นี่คือเขาเป็นนักกีฬามืออาชีพนะคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพว่าเขาไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของอาชีพที่เขาจะต้องเจริญเติบโตในเส้นทางอาชีพนั้นๆฝึกหัดของเพื่อนตำรวจจนปัจจุบันเนี่ยอยู่มากี่ปี
ปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วครับ
สิบเอ็ดปีนี่คุณย้ายมากี่ทีม
เป็นสิบทีมเหมือนกันครับ
ไปสิบทีมไล่เลี้ยงโกบอยฟังหน่อยระยองผ่านระยองแล้วแล้วไปไหน
เมืองกาญ
เมืองกาญ
อุตรดิตถ์ยโสธร
ยโสไปเจอในห้างหม่ำเปล่าเจอเจอพี่หม่ำด้วย
เจอครับ เจอเจอพี่หม่ำตอนนั้นพี่หม่ำเขาเป็นประธานอยู่
อ๋อเหรอหลังจากยโสอีกแล้วไปอยู่ที่ไหนต่อ
ครับ โดม เอฟ ซี
ของ เอฟ ซี
นนทบุรี
นนท์
แล้วก็ บี ที ยู
แปดละ
แล้วก็เนี่ย
ไล่ไปเรื่อยๆบางกอก
บางกอกนะครับ เก้าแล้ว
เก้าอ๋อ บางกอกนี่คือที่สุดท้าย
ใช่ครับเนี่ย
อยากรู้อีกเรื่องนึงอุปนิสัยส่วนตัวเป็นคนตีรันฟันแทงกับชาวบ้านเขาไหม
ผมไม่ได้คนเกเรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้แต่คุณที่คุณภาพที่คุณเห็นไปที่คุณคุณสุดแล้วนะ
ครับอันนั้นคือผมยอมรับคนเดียวเลยครับ
ไปเรียนมวยมาจากไหน
ผมไม่ได้เรียนมวยเลยครับ
แล้วมันทำไมวันนั้นถึงคิดแบบโป๊ะเดียวรู้เรื่องเลย
ชั่ววูบครับโกบอย
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนั้นคือโทษทีนะวันนั้นตั้งใจจะต่อยแต่แม่งแบบไปหลุดแล้วกลายเป็นสองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ตั้งใจจะสองเลย
ใช่ครับตั้งใจ
นี่คือตั้งใจเลย
ตั้งใจเลยครับ
คิดไหมว่าผลที่มันออกมามันจะแบบโอ้โหเย็บสิบกี่เข็มนะยี่สิบกว่าเข็ม
ผมคือคือผมไม่ได้คิดหรอกครับว่า
แค่กระแทก
อ่าครับก็แค่แบบว่าแบบแค่โมโหที่มาเตะผมผมก็แค่แบบ
ตั้ง
ไปสับศอก
คุณบอกว่าเขาเตะคุณด้วยเหรอ
จุดเตะเตะครับเจ้าตัวรู้ดี
แต่มันเป็นในเกมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนอกเกมแน่นอน
แต่มันมีข่าวคุณเชื่อไหมข่าวคุณน่ะณวันนั้นวันที่เกิดเรื่องอ่ะผมกำลังขับรถอยู่ผมเปิด เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นักข่าวผู้ประกาศข่าวก็บอกว่าถ้ามันอยู่ในเกมอ่ะถ้ามันวิสาสะในเกมถ้าเป็นการต่อยหรือการเตะในระหว่างตรงนั้นเลยมันจะมองให้คุณดูแล้วไม่น่าเกลียดแต่นี่คือพอเตะแล้วปุ๊บคุณวิ่งไปหาเขาแล้วเพื่อทำเนี่ยใครก็มองว่าแบบไม่โอเค
ใช่ครับ
มันมองว่าคุณไม่ได้มืออาชีพคุณไม่ได้แบบว่าจากที่ที่ผมคุยนะประสบการณ์สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาที่คุณอยู่ใน ในตารางของพวกมืออาชีพทั้งหลายแปลเนี่ยมันทำให้คุณแบบด้อยไปเลยกับเรื่องเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีสปิริตของนักกีฬาเลย
ใช่ ครับใช่ครับ
คนเขาพูดแบบนี้แล้วคุณใช่อย่างเดียวเลยคุณไม่มีโต้ตอบเถียงผมบ้างเลย
ไม่ไม่ก็คือคอมเมนต์อ่ะคนที่เขาคิดอ่ะก็คือคิดแบบที่โกบอยพูดแหละครับ
อืม
แต่ว่าผมอ่ะผมเป็นคนทำอ่ะคือคือผมรู้ว่าผมอ่ะ ควรทำไหม
อืม
แต่คือผมอ่ะไม่ควรทำผมทำเกินกว่าเหตุจริงๆคือผมยอมรับผิดคนเดียวเลยผมก็บอกน้องว่าผมยอมรับผิดแต่ว่าด้วยฟิลฟิลขาดอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็แบบน้องเขาก็นำทีมผมด้วยแต่จังหวะนั้นน้องเขาไม่น่ามาเตะผมหรอก
อืม
เพราะว่าบอลมันออกไปแล้วเขามาตั้งใจเตะผมก่อนหน้านี้ก็ด่าผม
มันมีคลิปเหรอมีคลิปออกมาหรือว่าเห็นเห็นเห็นน้องน้องเตะคุณอ่ะ
มีมีมีครับ
อ่า
มีเลยครับ
แต่มันก็คือในเกมป่ะอย่างที่โกบอยบอกเจ
ใช่ในเกมครับอันนี้คือนอกเกมครับ
นอกเกม
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่านอกเกม
แล้วถ้าเกิดคลิปมันย้อนออกไปดูเขาบอกว่าเฮ้ยเฮียมันมองยังไงก็คือในเกมแต่ผมถามเลยดิสมมติว่าเตะถ้าเกิดเขาเตะยังไงมันก็คือบอลที่กำลังใช้เท้าเตะกัน
อ่าครับใช่ครับ
แต่มันไม่มีไอ้พวกฟันศอกแน่นอน
ใช่ครับอย่างที่บอกกับบอยอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ไม่ได้คิดถึงแบบว่าอนาคตแบบอะไรจะตามมาอะไรเงี้ยผม
ตอนนั้นไม่ไม่ได้คิดถึงเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยคือพอหลุดหลุดเสร็จก็เฉาะเลยครับ
หลังจากวันนั้นที่เกิดคุณเดินไปฟันศอกโป้งเขาล่วงเลยขอโทษขอโพยเขาไหมผันไปแบบวิ่งไปเฮ้ยตกใจสิ่งที่คุณกระทำนะวันนั้นเลือดอาบเลย
พอผมทำทำเสร็จใช่ไหมครับผมผมก็เพื่อนๆของทีมนอตแล้วก็ทีมผมเนี่ย
ครับ อืม
ห้ามผมออกมาก่อนพอผมมากินน้ำผมโดนใบแดงแล้วนะผมก็จะเดินไปขอโทษน้องเขาแต่นักเตะเบอร์สิบเก้าของทีมนอตกรุงเทพอ่ะเขาไล่ผมแล้วเขาก็ด่าผมบอกว่ามึงไม่ต้องขอโทษมึงไปเลย
อืม ก็ทำขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องขอโทษ
อ่าครับแต่คือผมจะขอเข้าไปดูว่าน้องมันเป็นยังไงมั่งณตอนนั้น
ครับ อืม
แต่พอไล่ผมเสร็จปุ๊บผมก็กลัวมันจะบานปลายครับ
ครับ
ตรงนั้นเจก็เลยเลือกที่จะว่าเดินเดินออกมาก่อน
ให้ทุกอย่างเย็นลงก่อนให้เกมจบก่อนแล้วก็มาว่ากันทีหลังเพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปตอนนั้นเนี่ยคือเจตนาคุณคุณอยากจะไปขอโทษใจจะขาด
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าผมจะเดินเข้าไปแบบทำอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ที่สนามก็แยกต่างคนต่างแยก
อ่าฮะอ่าฮะ โอเค
ก็คือเขาบอกว่าไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นคุณเพิ่งมารู้ตอนหลังหรือว่ารู้ในวันนั้นคือเย็บทียี่สิบเข็มนี่คือ
มารู้ตอนประมาณสักสองทุ่มของของวันนั้นแหละครับ
เป็นข่าวหรือว่ามีคนโทรมาบอก
เป็นข่าวครับ
เป็นข่าวมาเลยเหรอทางทีมสโมสรไม่ได้มีแบบว่าให้คุณไปเจอไปจับมือหรือทำอะไรเลย
ไม่ครับคือตอนนั้นน้องเขาต้องส่งโรงพยาบาลเลยก็คือผมก็ยังไม่รู้ว่าน้องไปอยู่โรงพยาบาลไหนอะไรเงี้ยผมก็รอตามดูว่าน้องเขาเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ไหนแล้วผมจะเข้าไปขอโทษน้องเขาอะไรเงี้ยผมก็ทักหาน้องเขาแหละครับทักเฟซไปบอกว่า
เดี๋ยวเป็นเพื่อนกันในเฟซเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับผมขอมาจากรุ่นพี่ผมอีกทีนึงตั้งแต่รู้ข่าวว่าเย็บยี่สิบสี่เข็มอะ ผมพยายามติดต่อหารุ่นพี่เขาที่เป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยแต่อยู่ในทีมเดียวกับเขาเนี่ยขอแบบว่าขอไลน์ขอเฟซอะไรเงี้ยเพื่อว่าผมจะทักไปขอโทษน้องแล้วก็จะเข้าไปเยี่ยมน้อง
โอเควันนั้นเอาเรื่องทีมก่อนผู้จัดการทีมของคุณเพื่อนร่วมทีมว่าอะไรคุณบ้าง
เพื่อนร่วมทีมเขาก็เขาเรียกว่าห้ามแรงใจเพราะว่าคือเขาไม่อยากให้ผมอ่ะคิดมากเขากลัวแบบว่าผมคิดมากแล้วผมจะทำอะไรแบบทำร้ายตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าสื่อที่มันตามมาโซเชียลเนี่ยยังไงก็ต้องแบบทัวร์ลงอยู่แล้วเขากลัวจะแบบว่ากลัวผมจะรับไม่ได้จะคิดมากแล้วแบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเขาก็
ครับ ครับ
ส่งไลน์มาห้ามแรงใจ
อือฮึ
ผู้จัดการทีมก็บอกว่าสู้ๆนะน้องแต่ว่าพี่จำเป็นต้องยกเลิกสัญญาเองเพราะว่าเองมันทำเกินกว่าเหตุจริงๆใช่ครับ
ครับ นี่คือผู้จัดการบอก วันณคืนนั้นเลยหรือว่ารุ่งขึ้นอีกวัน
วันนั้นเลยครับประมาณสามทุ่ม
เหรอโอ้โห
ฟ้าแลบเลยพี่เวรกรรมตามทันเลย
โอ้ให้พระทำโทษมึงยังหนักยังหนักยังหนักโดนเลยนะ
นั่นแหละผลที่ตามมาคือตกงานทันที
แล้วสัญญานี่มันเริ่มมาต้นปีที่ผ่านมาปะ
เริ่มเมื่อเดือนมกราครับเป็นเลขที่สอง
โอ้โหเท่ากับว่าเพิ่งผ่านไปเดือนนี้เดือนมีนาคุณกินเงินเดือนเขาแค่ได้แค่ไม่ไม่ถึงสามเดือนสองเดือนกว่าเอง
สองเดือน สองเดือนครับใช่ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยพยายามติดต่อเขาติดต่อไม่ได้
ใช่ครับพยายามไม่ก็ติดต่อน้องเข้าไป
เขาตอบไหม
ตอบครับผมทักไปหาน้องบอกว่า
ข้อความคุณทักไปว่าไง
ผมทักไปว่าน้องเหตุการณ์วันนี้พี่ขอโทษนะ
ทักในวันนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็ถามว่าน้องอยู่ที่ไหนอยู่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่บ้านเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเยี่ยมตั้งแต่รู้ข่าวว่าเย็บยี่สิบสี่เข็มเนี่ยผมก็เริ่มเป็นห่วงแล้วอยากเข้าไปเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอโทษพ่อแม่น้องด้วยคือเต็มที่ผมก็ทำได้แค่ขอโทษถ้าคำไหนที่มันมากกว่าคำว่าขอโทษผมก็ใช้คำนั้นแต่คือว่าเรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคดีไปเขาจะแจ้งความหรือเขาจะดำเนินเอาผิดอะไรก็ก็ปล่อยไปตามคดี
ที่เราอยากจะขอโทษเพื่ออะไรเราโดนกระแสสังคมกดดัน
ไม่ไม่ครับคือคือผมจะไปขอโทษเพราะว่าผมรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ที่ทำกับน้องมันเกินเหตุจนถึงที่เลือดตกยางออกไงพี่
คุณรู้ว่าคุณทำเกินกว่าเหตุ
ใช่ครับ
แล้วทางน้องตอบมาว่าไงบ้างครับ
น้องเขาก็ตอบมาว่าครับคำเดียวเลยครับทั้งที่ผมถามว่าน้องอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาพ่อแม่น้องไปเยี่ยมอะไรเงี้ย
ขออนุญาตดูดูคอมเมนต์ไอ้ดูไอ้นี่คุณหน่อยแล้ว
อ่าได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงทีมงานขอกล้องไอ้โทรศัพท์หน่อยอันนี้ป่ะนะครับขอดูเจตนาเจนะครับเจ เจทักไปนะครับจาก Facebook คนชื่อสุภสรรเหรอ
ครับ
สุภสรรสวัสดีครับนี่คุณทักไปใน วันจันทร์ตอนบ่ายโมงสามสิบสองนาที
อ่า ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าเหตุเกิดไปแล้วคือคืนหนึ่งแล้วคุณก็ทักไปตอนช่วงบ่าย
ใช่ครับ
โอเคคุณคิดว่าพี่ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอารมณ์ชั่ววูบครับบ้านอยู่ที่ไหนครับจะเข้าไปเยี่ยมครับน้องพี่รู้ว่าพี่ทำเกินกว่าเหตุแต่พี่ก็โดนลงโทษแล้วถ้าเห็นข้อความแล้วติดต่อกลับมาหน่อยนะครับฝากขอโทษคุณพ่อคุณแม่น้องฮอนด้วยนะครับแล้วก็มีไอคอนเป็นรูปมือสิ่งที่น้องตอบกันนะครับว่ากันไปตามกฎหมายนะครับก็แปลว่าเดี๋ยวนะคุณทักไปตอนวันจันทร์นะครับคุณทักไปตอนบ่ายสองสามสิบสองนาทีน้องเขาตอบมาตอนสี่โมงห้านาทีนะครับว่ากันไปตามกฎหมายนะครับแปลว่า
เขาก็
โอเคเขารับรู้ว่าสิ่งที่คุณขอโทษมาแต่ ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
ใช่ครับ
คุณก็พิมพ์ดีคุณก็เขียนว่าได้ครับผมว่ากันไปตามกฎหมายครับน้องแล้วเขาก็พิมพ์มาครับแต่เรื่องเมื่อวานจบนะครับที่เหลือให้เป็นเรื่องของคดีไปคุณก็พูดไปเหมือนว่าผมอยากให้จบ นะครับคือคือน้ำเสียงก็อาจจะอ่านอ่านดูมันกระโชกไปหน่อยเมื่อวานนะครับพออ่ามันมันมันจบนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะแล้วเรื่องคดีผมก็ยอมรับหลังจากนี้นะครับน้องก็บอกครับพี่ครับผมเข้าใจครับว่าพี่ฟิวขาดอ่าหลังจากนี้ผลกระทบที่ตามมาแน่นอนละเงินเดือนไม่ได้โดนฉีกสัญญาวางแผนอนาคตตัวเองจะทำไงต่อ
ก็
อยากเตะบอลอยู่อีกไหม
ก็ต้องไอไออยากเตะไอผมผมผมอยากเตะบอลอยู่แล้วครับแต่ว่าต้องรอดูสมาคมว่าเขาจะลงโทษผมยังไง
ครับ สมาคมเขาว่าไงบ้างอ่ะคุณคิดว่า
ตอนนี้เขากำลังแบบว่ากำลังคุยกับประชุมกันอยู่ครับว่าจะลงโทษผมแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ที่แน่ๆก็น่าจะโดนปรับเงิน
ครับ เป็นเงินเท่าไหร่
หกหมื่นครับ
ใครเป็นคนจ่าย
ก็
ทางสโมสรหรือคุณ
ก็น่าจะคนละครึ่งครับ
หลังจากที่เกิดเหตุคุณเคยไปปรึกษาทนายหรือไปคุยอะไรกับใครยัง
ก็มีเขาโทรมาก็คือรู้จักกันเลยแหละครับเขาก็บอกว่า
จะอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งแล้วกัน
ครับครับครับ
อ่า
เขาโทรมาถามว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าก็ตามที่เห็นในคลิปเลยครับอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคก็เดี๋ยวรอรอดูทางนู้นก่อนว่าเขาจะดำเนินคดีแจ้งความอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแบบตั้งคณะแบบไอ้คณะกรรมการสอบสวนอะไรครับ
ผลการที่เราทำครั้งนี้เรามันสอนอะไรเราบ้างเจ
ผมมันสอนให้แบบต้องใจเย็นเลยครับโกบอยถ้าเกิดว่าเราใจร้อนเนี่ยคือไม่ใช่แค่ผมนะเป็นคนอื่นอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าใจร้อนเหมือนขับรถอย่างเงี้ยแล้วแบบคว้าปืนมายิงเปี้ยงเงี้ยถ้าอีกคนนึงตายไปอ่ะผลที่ตามมาก็ติดคุกติดตาราง
คุณพูดอย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดวันนั้นในสนามคุณมีปืนคุณไม่ยิงเขาตาย
ก็มันคือมันก็ไม่แน่ครับโกบอยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันอารมณ์ชั่ววูบ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้องไปโมโหขนาดนั้นวะ
คือก่อนหน้านี้
วันนั้นเราสกอร์เป็นยังไง
อ่าผมตามอยู่ศูนย์ศูนย์สาม
โอ้โหหลุดลุ่ย
คือสู้ไม่ได้แหละแต่แต่แต่ก็คือไม่ใช่แบบขี้แพ้ชวนตีนะครับก่อนหน้านี้น้องเขาก็ด่าแล้วแบบผมก็รุ่นพี่อ่ะก็เกือบเกือบเกือบสิบปีนะแล้วก็พอผมผมโดนยิงสามศูนย์ก็ชูนิ้วสามศูนย์แบบเยาะเย้ย
อืม
ผมก็ไม่อะไรผมก็ยิ้มสักพักหนึ่ง พอด่าไปด่ามาเขาก็บอกมึงก็มาดิมึงก็มาดิอย่างเงี้ยผมก็โอเคไม่เป็นไรก็แค่แบบว่าน้องอาจจะยั่วให้ผมแบบหลุดแล้วเตะโดนใบแดงเพื่อให้ทีมผมเสียเปรียบไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วพอมาช็อตเกิดเหตุอะบอลออกไปแล้วผมจะวิ่งกลับไปเอาบอลมาทุ่มแต่น้องเขาอ่ะก็มาแถมผมอีกเตะขาข้างหลังผมเนี่ยแล้วจังหวะนั้นพอเตะเสร็จปุ๊บผมก็รู้สึกแบบว่าฟิวขาดแล้วไงที่ผมบอกอ่ะด่ากูด้วยมึงแถมกูด้วยผมก็แบบทำไปแบบหลุดไปเลยครับสับศอกไปก็แบบอย่างน้อยก็
อืม
ทำให้น้องมันรู้ว่าคือคือพี่ก็คนจริงคนนึงอะไรเงี้ย
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้บ้างไหมในสนาม
ไม่มีเลยครับไม่มีครับในสนามไม่มีแน่นอนเจไม่มีประวัติอย่างนี้แน่นอน
ปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยแพ้ขนาดสามศูนย์แบบนี้บ้างไหม
โอ้แพ้เจ็ดแปดศูนย์ก็เคยครับ
เราก็ไม่ได้โมโหขนาด
คือไม่ได้โมโหครับ
กำลังจะบอกว่าโดนด้วยหัวอกลูกผู้ชายโดนเยาะเย้ย
เยอะเยอะคือไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าท้าท้ามั่งแบบมึงก็มาดิ
คุณคิดไหมว่าดิวิชั่นดิวิชั่นสูงๆเขาเขาโดน แบบนี้โดนกว่านี้เยอะมากนะ
ครับ
ทำไมเขาแบบเขาอดรนทนกันได้แต่ของคุณด้วยความที่แบบว่ามันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้คุณไม่ไม่ไปขึ้นชั้นดิวิชั่นอื่นหรือเปล่า
อ่า มันก็มีส่วนครับโกบอย
เออ
คือมันก็มีส่วนด้วยก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันอยู่ที่ระเบียบวินัยด้วย
ครับ
ผมอาจจะไม่มีระเบียบวินัยก็คือแบบอาจจะแบบใจร้อนอย่างเงี้ยแต่คือที่ผ่านมาคือไม่มีประวัติแน่นอนสิบปีที่เตะไม่มีครับ
ไม่มีประวัติ เดี๋ยวไม่ใช่บอกว่าออกมาเทปนี้ผมออกมาโอ้โหคนคอมเมนต์คุณนี่ประวัติแม่งเขาก่อนไปมีเรื่องนู่นมีเตะเขาไปอะไรโอ้โหมันคุยมานะโซเชียลน่ากลัว
ได้ครับคุยมาเลยไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับ
ตอนนี้โกบอยอยากจะขอคุยกับผู้จัดการน้องหน่อยสามารถโทรคุยได้ไหมถามว่าตอนเนี้ยเรื่องของน้องมันแบนไปยังไงบ้างอะไรบ้างอยากจะคุยสดๆเลย
อ่า อ่าครับ
คุณสามารถคุยกับเขาได้ไหม
เดี๋ยวเจลองโทรให้
อาเจลองโทรคุยดูนะลองลองโทรคุยดู
ครับ
ครับ
ทอสว่า
อ่าเนี่ยเดี๋ยวโกบอยก็ถามได้นะครับ
พี่แป๊ดครับ
ครับ
สวัสดีครับผม KoBoyKrush นะครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่จะขอทราบเรื่องของน้องเจ ในวันที่พี่แป๊กเอ่อตัดสินใจทำโทษน้องฟ้าผ่าเนี่ยวันนั้นเกิดเรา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 ผ่านคณะกรรมการหรืออะไรยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยดิในเหตุการณ์ในวันนั้นของทางทีมหรือสมาคมของพี่ครับ
ก็ทางทีมอะครับ ก็ทางผู้ใหญ่เขาตัดสินใจยกเลิกสัญญาน้องครับ
ครับ
จากเหตุความรุนแรงอะครับเขาก็ยกเลิกสัญญา
ครับ ตอนนั้นคือยกยกเลิกเลยใช่ไหมครับ
ใจยกเลิกครับ ใช่ครับ
วันนั้นฟ้าผ่าเลย
ใช่ครับ
พี่แล้ววันนั้นพี่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่จะต้องมาโทรคุยบอกน้องในอุปอุปนิสัยส่วนตัวน้องเป็นคนยังไงพี่
ผมก็สัมผัสกับน้องเจอน้องเล็กสองเนี่ยนะประมาณระยะเวลาสองเดือนก็ไม่ได้สัมผัสพิษข้างนอกไงสัมผัสก็อ่อนก็น้องก็
ครับ
มาฝึกซ้อมปกติครับ
ลักษณะน้องเขามีมีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้มั้งไหมครับพี่
ในการซ้อมที่สโมสรก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับหนักใจไหมพี่วันนั้นที่เราต้องโทรมาบอกน้องเขาว่าทางผู้บริหารเขามีความจำเป็นต้องฉีกสัญญาคุณพี่ทำตามหน้าที่พี่แป๊กทำตามหน้าที่ใช่ปะ
ก็ต้อง ทำตามหน้าที่นะ
ใช่ครับเขาทำถูกเขาทำถูกต้องแล้ว
แล้วหลังจากนี้คือสมาคมหรือว่าทางทีมของพี่จะคือดำเนินการยังไงต่อล่ะครับพี่
ก็พรุ่งนี้ก็นัดน้องว่าจะให้น้องไปขอโทษทาง
ให้น้องก็ไปขอโทษกับคู่กรณีใช่ไหมครับ
บ่ายครับบ่ายสองครับ
อ๋อไปตอนบ่ายสองขอบคุณมากนะครับพี่พี่แป๊กครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับจากเท่าที่ฟังนะผู้จัดการทีมก็ลำบากใจนะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ก็ตามนั้นไปปัจจุบันเนี่ยเกิดเหตุแบบเนี้ยมันส่งผลถึงครอบครัวเราบ้างไหมอย่างเช่น มีคนมาคุยให้เมียฟังลูกเรามีคนมาว่าลูกเราอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างยัง
มีมีมี
มีเข้ามาแล้ว
ก็คือมีคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์รูปลูกผม
ครับ
มาคอมเมนต์มาด่ามาด่าลูกผมทั้งที่ลูกผมไม่รู้เรื่องเงี้ย
ครับ
ลูกผมยังไม่ขวบเลยคนเล็กเนี่ย
บอกอะไรกับสังคมหน่อยบอกกล้องนี้ก็ได้
ก็ ผมผมอยากให้ด่าผมแค่คนเดียวครับมาลงที่ผม Facebook มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว ผมไม่อยากให้ไปคอมเมนต์ด่าลูกผมเลยครับว่าแบบว่าพ่อมึงอันธพาลนักเลงมึงลองให้พ่อมึงแบบไปเฉาะหน้ามึงบ้างอะไรเงี้ยแบบก็คือแบบมันหลายคอมเมนต์นะครับผมผมไม่อยากให้ไปคอมเมนต์เฟซคนอื่น
ก็อยากให้อยากให้แยกแยะอยากให้ผู้ที่ชมคลิปนี้ดูแล้วมีสติหน่อยการจะคอมเมนต์ด่าเขาโอเคเขายังพอรับได้ถ้ามันไม่ได้แบบโอ้โหเหลือบากกว่าแรงแต่อย่าพานถึง
ถึงลูกถึงเมียถึง
ถึงลูก
ครับ
ถึงภรรยาเพราะว่าลูกเขาแล้วก็ภรรยาเขาไม่ได้อยู่ในเกมด้วย
ใช่ครับเขาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่ได้มารับรู้ไม่ได้รู้เรื่องอย่างนั้นนี่โกบอยเห็นด้วยนะในมุมโกบอยมาแก้ในประเด็นเรื่องราวของคำว่าไปแก้แก้โพสต์มันเกิดอะไรขึ้นเล่าโกบอยฟังหน่อยไม่เข้าใจ
ก็ผมก็โพสต์ขอโทษแหละครับขอโทษเอ่อขอขอขอโทษน้องเขาแล้วก็ขอโทษทุกคนเลย
เออ
ทั้งทีมนอตทีมผมอะไรเงี้ยครับพอผมโพสต์เสร็จแล้วทีเนี้ยผมก็มีประโยคนึงที่ผมบอกว่าเจ้าตัวคงรู้ดีว่ามาเตะผมก่อนจังหวะสองทั้งทั้งที่นอตนำสามศูนย์อะไรเงี้ยครับ
เอาแต่คุณไปโพสต์ขอโทษแล้วคุณยังเหมือนกับแบบ
ยังแค้นยังอะไรเงี้ย
ยังแค้นยังมีปลายๆอยู่
ใช่ครับก็เหมือนแบบว่าขอขอโทษแต่ขอโทษจริงหรือเปล่าทำไมรู้ดูเหมือนแก้ตัวดูเหมือนไม่สำนึกผิดอะไรเงี้ยครับแล้วพอเจแก้ไขเสร็จแต่ว่าคือมันมีแบบโซเชียลมันเร็วอะ
มันแคปไปเรียบร้อย
มันแคปเรียบร้อยแล้วมันก็เอามาแบบว่าบอกว่าผมแก้ไขแต่แก้ไขแก้ไขจริงๆ
อ่า อ่าก็คุณไปแก้ไขว่าไปเอาไอ้คำไหนออกเอาประโยคไหนออก
เอาประโยคคำที่ว่านอตนำสามศูนย์แต่เจ้าตัวคงรู้ดีว่ามาเล่นจังหวะสองกับผมอะไรเงี้ย
พอมาโพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราคำนวณดูแล้วว่าเออไม่ดีเว้ย
ใช่ครับ
ไม่สบายใจเว้ย
ครับ
ก็ลบตรงนี้ออก
ครับ
ก็คือว่าแก้ไขก็มีประเด็นดราม่ากันมาว่าโอ้โห โพสต์ไปแล้วแล้วไม่สำนึกอีกขนาดขอโทษขอโทษจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับสังคมไหม
ก็ผมขอโทษ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้บอกเลย
ผมขอโทษทุกคนจริงๆครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นแล้วก็อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนทุกคน
ครับ
คืออย่าเอาผมเป็นแบบอย่างครับแล้วก็อยากให้น้องๆที่แบบว่าอยากเล่นฟุตบอลอาชีพอะให้มีระเบียบวินัยมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมครับถ้าถ้าไม่เก่งแต่ขยันอะยังไงก็ไม่อดตายครับ
ก็สุดท้ายแล้วครับคนที่ชมคลิปนี้อยู่คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับเจอิศเรศก็ลองคอมเมนต์ดูผมมองว่าในส่วนที่จะว่าต่อว่าหรืออะไรเขาอะเจเขาเข้าใจนะเรื่องของโซเชียลเรื่องของความรุนแรงผมยังรู้สึกว่าผมทำไปทำไม
ใช่ครับ
ผมยังด่าตัวเองเลยน้องเขาก็บอกกูบอยมาแต่สิ่งที่เขารับไม่ได้คือแบบว่าเขาทำแต่ทำไมต้องไปว่าลูกเขา
ใช่ครับ
นะครับไปว่าภรรยาเขาซึ่งบุคคลสี่ท่านเนี่ยลูกสามภรรยาหนึ่งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ไม่ได้เกี่ยวครับด่าด่าผมคนเดียวพอ
ก็ ก็เจเขาบอกว่าขอคอมเมนต์แบบที่อย่าที่ไปกระทบกระเทือนกับบุคคลอื่นจะมาด่าว่าเขาก็ขอให้ว่าเขาคนเดียวเลยใครมีความคิดเห็นอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ กดกระดิ่งให้โกบอยด้วยขอขอบคุณนะครับชาหัวมุมสาขาคลองหลวงนวนครอยู่โซนเล็กไซส์นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้นะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม ศูนย์ สองหกห้า ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับ วันนี้รายการภัยข้างนอกลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามวันนี้KoBoyKrush ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจครับ ขอบคุณครับผม